สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ชั่วโมงนี้พามาเอาบุญกับ ขบวนรถบรรทุกสายบุญของฝั่งอำเภอ หนองสองห้องนะครับ จังหวัดขอนแก่น นี่นอกจาก รถบรรทุกแล้วมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแต่งหล่อๆด้วยครับนี่นำขบวนครับ คันนี้มาจากอำเภอ ปะทาย คันนี้มาจากอำเภอ บรบือครับ นี่มาจากบ้านยางตำบลยางจุดที่ น้ำท่วมเลย นี่มีเครื่องเสียงด้วยโอ้โห เอาอยู่ดีๆเพลงก็ติดเลยนะ มาจากอำเภอบรบือครับ ตอนนี้กำลังวิกฤตเลยอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ กำลังซ่อมแซมอยู่ ขอแวบมา ดูขบวนผ้าป่าอิฐหินปูนทราย นะครับสายบุญของ ฝั่งอำเภอหนองสองห้องกันก่อน แต่เดี๋ยวเสร็จจากนี่จะพากลับไป เกาะติดสถานการณ์นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ ตำบลโนนราศี อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามกันต่อ ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ งานบุญนะครับวัตถุประสงค์อิฐหินปูนทราย จะนำไปทอดถวายที่ วัดบ้านขามป้อม ตำบลหันโจด อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ เนี่ย ทยอยกันมาครับ รถบรรทุกแต่ง รอๆอะไรวันนี้ พร้อมยังเสี่ยอาม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
น่าจะพร้อมเนาะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าในงานมีหมอลำซิ่งด้วย
มีครับมีมีมีห้าชั่วโมงเต็ม
โคโยตี้มีไหม
น่าจะมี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 
<laughs>
มีครับ
เขาเล่นในวัดเลยบ่ฮะเสียบาท
แมนแมนครับในวัดเลย
เอาหลวงพ่อจะไม่สึกหมดบ่
หลวงพ่อองค์เดียวครับองค์เดียวหลวงพ่อองค์เดียวครับคุยคุยแล้วครับหลวงพ่อประจำอ่าพ่อแมนหลวงพ่อประจำวัดหลวงพ่อที่
องค์เดียว แล้วหางเครื่องเนี่ยมาเยอะไหม
เยอะครับเยอะครับ อย่างอย่างน้อยมี
นี่ก็มาจากพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามครับ เสียนุ ไปเลยนะขบวน
ครับครับครับให้ให้เสียท็อปออกงานให้
เดี๋ยวเราต้องทำสัญญากับหลวงพ่อไว้ก่อน
ครับผม
ว่าดูหมอลำซิ่งแล้วห้ามสึก
ครับผม
เพราะมีองค์เดียวด้วยเนาะ
ครับครับครับใช่
อ่า
ทีมงานรถรอ
สวัสดีครับ ทรายสวยๆครับ ขบวนน่าจะพร้อมแล้ว เนี่ยเขารอรถหล่อมาจากทางไกลนะ จากพยัคฆภูมิพิสัยจาก แคนดงบุรีรัมย์ มาจากหลายๆพื้นที่ครับ อิ่มบุญแน่นอนวันนี้
ครับยะ
เอาเครื่องดื่มเย็นๆไปก่อนสวัสดีครับ โอ้รถคันนี้มีเด็กมาด้วยไหมครับ ฮะ หน้าเวทีจะเหมาอยู่ไหมครับ <laughs> พร้อมแล้วป่ะไปได้ป่ะเนี่ย
มาบอกกันก่อนเพื่อนเลยครับบอกกันก่อน
ไปได้ป่ะเสียนุ แหม มา เขารอ สองคันนี้เลยก็คือ ข้างหน้านี่ตัวร้ายไอ้นี้ก็คือพระเอกสวัสดีครับผม มีเด็กมาไหมครับ
มีเด็กมาครับ ขอบคุณครับผม
อ๋อถ้าไม่มีหน้าเวทีเขาพร้อมอยู่วันนี้
เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวไหมครับ ครับ
นี่ครับปากทางบ้านขามป้อม นำขบวนมาแล้วครับสภ.หนองสองห้อง ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ อำนวยความสะดวก ในเรื่องของ การจราจรครับ เคลื่อนตัวเข้ามาครับ นี่ของแท้ นี่ หล่อๆแรงๆทั้งนั้น สุดท้ายครับ ปิดท้ายขบวน โอเคครับ สาธุบุญเดี๋ยวไปเจอกันในวัดครับ
ขอขอบคุณสสพหนองสองห้องครับ
อ่าขอบคุณสภ.หนองสองห้องนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมา อำนวยความสะดวกวันนี้ เอาบุญน้ำกันครับ
ครับผม ขอบขอบคุณอีกทีครับขอบคุณอีกทีครับ
ครับผม
ตอนรถออกทยอยออก